สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านสวนก็พามาเข้าสวนเก็บผักของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บคะน้า แล้วก็ ผักกาดนะคะ ผักกาด ตัวนี้เราไม่แน่ใจว่าผักกาดอะไรนะคะเนี่ย จำชื่อไม่ได้ละ ผักกาดขาวเล็ก หรือผักกาดขาวปีก็ไม่รู้เนาะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะละกอ มะละกอของเรานะคะ มะละกอตอนนี้ก็เริ่มดกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ คะน้าของเราเที่ยวนี้ไม่ค่อยสวยเลย เป็นเพราะว่ามันแน่นเกินไปหรือเปล่าเนาะ ช่างมันเถอะ กินเองนะคะ กินเอง เดี๋ยวเรามาเก็บผักกันค่ะ ขอวางกล้องก่อนนะคะ ก็จะเลือกเอาต้นที่พอทานได้นะคะ นี่แบบนี้เนาะ เก็บกันค่ะ เลือกเอาต้นสวยๆ อ่อนๆ ต้นเขาจะยืดหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ก็มีคะน้าแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะละกอกันค่ะทุกคน ไปค่ะ นี่ค่ะมะละกอของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดมะละกอกันค่ะ ลูกนี้เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ นี่เอาไว้ทำพันธุ์ ค่ะ ตอนนี้ก็หญ้าเขียวขจีนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะนี่ ฝนตกพาทุกคนมาแวะชม นี่ค่ะ ผักที่ปลูกในกระมังด้วยนะคะ นี่ นี่ มีซูกินี่ เราลงซูกินี่ไว้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าเนาะรอบนี้ ปลูกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยได้กินเนาะ นี่ ผักที่ปลูกในกระถาง เอ่อ ในกระมังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็เป็นผลผลิตของเราที่เราเก็บได้วันนี้นะคะ ก็จะมีมะละกอ มีคะ เอ่อ มีคะน้า แล้วก็มีผักกาดนะคะ ก็ได้ผลผลิตเพียงเท่านี้เนาะ ผักปลอดสารของเราปลูกเองทานเองนะคะ ตรงนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นหอมแบ่ง แล้วหอมแบ่งมาลงไว้ค่ะนี่ ก็สามารถเก็บกินได้เหมือนกันค่ะ หอมแบ่งนี่ก็ปลูกง่ายเห็นผลเร็วนะคะ เพราะว่าเราปลูกจากหัวเลยค่ะ นี่ค่ะ โดยรวมๆนะคะ ก็ผักของบ้านสวนก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เก็บกินได้แล้วค่ะ